สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับมะ SP Center Car ขงเบ้งนะฮะสาขา 2 นั่นเองนะฮะวันนี้ผมจัดรถครอบครัว7ที่นั่งนะฮะแบรนด์ยอดนิยมเลยนะครับนี่เลยกองทัพนะฮะ ISUZU MU-X นะครับ ทั้ง 6 คันเลยทีเดียวนะครับว่าจะเป็นตัวโฉม Ultimate นะครับโฉมนะฮะ Dynamic ต่างๆนะครับมีเยอะเลยนะครับเครื่องยนต์ 1.9 เครื่องยนต์ 3.0 นะครับขับ 2 ขับ 4 นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหานะฮะรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับไว้ใช้ไว้ 1 คันนะครับผมบอกได้เลยว่านะครับ มาออกกับผมนะฮะได้ใช้รถแน่นอนแล้วก็ตัวรถทุกคันนะฮะเรารับประกันนะฮะเครื่องเกียร์พวกระบบไฟนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ไม่ว่าจะ ซื้อเงินสดนะครับ สนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะ ที่เสรีไทย64ท้ายซอยนะครับเปิดบริการทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับเรามีบริการนะฮะส่งรถให้กรุงเทพปริมณฑลนะครับนะมีบริการส่งรถให้ฟรีด้วยนะครับแล้วก็บริการอีกเยอะแยะมากมายนะครับใครที่สนใจใครที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัว7ที่นั่งรุ่น MU-X นะครับห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ SP Car 186 ด้วยนะฮะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับตามมาครับผม นะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะฮะนะเดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้าผมกันเลยนะฮะคันนี้นะฮะคันแรกนะครับเป็นตัว All New Mu X นะครับ 3.0 Ultimate นะครับออโต้ขับ 4 ปี 2021 นั่นเองนะครับคันนี้นะครับได้เป็นสีเทานะเป็นสีเทาขับ 4 นะครับ นี่เลยนะครับในส่วนตัวรถนะครับสวยๆเดิมๆนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะเรารับประกันบอดี้โครงสร้างนะครับ นี่นะฮะในส่วนของค่าตัวคันนี้นะฮะถ้าออกป้ายแดงอยู่ประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะฮะตอนนี้เหลือเพียง1 ล้านนะครับ80,000นะครับ 5,000 บาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับเดิมๆได้เป็นนะครับตัว All New นะพร้อมกับตัวล้อแม็กนะครับ TE 37ก้านยกนะครับหยอดแดงแบบนี้นะครับยางโตโยดิสเบรก4ล้อแล้วก็คันนี้นะได้เป็นช่วงล่างนะครับ Profender มาให้4ต้นเลย นะครับไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะครับ LED Lighting แบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ ตัวรถสวยๆนะสีเดิมนะครับ สีเดิมเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแบบคร่าวๆไม่ได้เจาะลงรายละเอียด detail นะครับชาร์จแบบนี้นะครับนี่เลยนะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับผม นะเบ้าเปิด จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะกุญแจ entry นะครับ นะมี roof rack มาให้ภายในนะครับจะได้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นะเป็นเกียร์ออโต้สวยๆนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็มีออโต้โฮมาให้ด้วยนะครับแอร์จะเป็นแบบนะครับปุ่มกดแบบเปียโนนะครับจอ touch screen Apple CarPlay ออโต้นะครับ นี่แล้วก็มีเกียร์ four มาให้นะครับนะตัวโฉมใหม่จะไม่มีจอตรงกลางมาให้แล้วนะครับจะไม่มีจอตรงกลางมาให้แล้วแล้วก็นะครับด้านหลังนะครับก็ถือว่าสวยงามเลยแหละนะครับสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับนี่นะครับผม อ่ะตัวรถนะฮะด้านท้ายนะครับไฟท้าย LED นะครับไฟท้าย LED แบบนี้มีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับประตูท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้ประตูท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยนะสะดวกสบายต่อการใช้งานนะฮะคุณลูกค้า นี่นะฮะตัวนงตัวน็อตต่างๆไม่มีขยับนะฮะเดิมๆนะฮะ เบาะพับได้แบบนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนใครได้คันนี้ไปคุ้มนะผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากนะครับเพราะว่านะครับ ตัวรถนะครับ ได้ปีใหม่นะครับแล้วก็ประหยัดกว่าป้ายแดงเยอะเลยนะครับ อ่ะมาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เบาะไฟฟ้าพวงมาลัย multi cruise control นะครับเกียร์ออโต้แบบนี้ นะครับใครที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะแนะนำนะฮะทักมาได้เลยนะฮะตามเบอร์ด้านล่างนี้หรือว่าแคปหน้าจอนะฮะ add ไลน์มาได้เลยนะครับคันแรกคันนี้นะครับ1,85,000นะฮะคุณลูกค้านะเดี๋ยวมาดูคันที่2นะครับตัวนี้จะเป็น Ultimate เหมือนกันนะครับเป็นตัวขับ2นะครับปี 2021 ได้เป็นสีดำนะครับ นะตัวนี้ ค่าตัวนะฮะอยู่ที่ 995,000 นะครับเป็นตัวเครื่อง 3.0 DDI Blue Power 190 แรงม้านะครับก็รายละเอียดนะครับต่างๆนะครับเหมือนคันแรกเลยนะครับ ต่างกันแค่ขับเคลื่อน2ล้อนะครับนะยางนะครับ Bridgestone นะครับเดี๋ยวยางเราไปเปลี่ยนให้นะครับล้อแม็กขอบ 20 นะครับสี two-tone แบบนี้ดิสเบรก4ล้อกระจกพับปรับไฟฟ้ากุญแจ smart keyless นะครับภายในก็เหมือนกันนะฮะคันนี้ได้เป็นพรม diamond cut มาเรียบร้อยนะครับเกียร์ออโต้นะครับ จอต่างๆมีมาให้ครบเลยนะครับ นะรายละเอียดภายในก็ถือว่านะครับมันเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งหรูหราเลยนะครับหรูหราเลยประตูไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นประตูไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะฮะคุณลูกค้านะครับ นั่งไปเที่ยวในครอบครัวเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับไม่ถึงล้านนะครับเพียง 900,000 นะครับ 95,000 บาทนะครับเลขไมล์นะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะครับ นะฮะ ฝากด้วยนะฮะคุณลูกค้านะครับนะสนใจคันที่ 2 ก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวมาดูคันที่ 3 คันนี้จะเป็นสีดำนะครับ 1.9 นะครับ เป็นตัว 1.9 นะครับ นี่เลยนะฮะ 1.9 นะฮะสีดำนะครับเป็นตัว 1.9 สีดำปี 2018 นะครับ 700,000นะครับ 15,000 นะฮะ ตัวนี้สีดำสวยๆนะเป็นโฉม นะครับโฉม Iconic นะครับสีดำกันชนหน้าจะเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะฮะยังว่างอยู่นะฮะยังว่างทุกคันเลยคันนี้ก็ใส่ TE 37เหมือนกันนะครับ ล้อแม็กขอบ 18 นะ ขอบ 18 แบบนี้นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ นะภายในจะได้เป็นเบาะสีเบจนะครับ เบาะสีเบจเลยนะฮะเกียร์ออโต้มีจอมาให้ไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว DVD ยังไม่ navi นะฮะยังไม่มี navi นะครับ มีจอตรงกลางมาให้นะครับคันนี้ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ14,000นะผ่อนอยู่ประมาณ14,000นะครับสำหรับสีดำคันนี้นะครับ นะฮะ นี่เลยนะฮะลูกค้าตัวนี้นะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะ เป็นกุญแจรีโมทพวงมาลัย multi cruise control นะครับ นะอยากดูรายละเอียดต่างๆนะฮะทักมาได้เลยนะฮะคุณลูกค้าทักมาได้เลยนะครับ ผมจะไม่ได้ลง detail แบบรายละเอียดชัดเจนนะครับนะเอาแบบคร่าวๆนะอ่ะถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ 1.9 CD ปี 2017.18 นะครับนะตัวนี้คือเริ่มต้นเลยไม่มีอะไรเลยนะครับนะตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องจะเป็น 1.9 นะฮะ DDR Blue Power นะครับนะ สีเทานะครับ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะครับ ในส่วนตัวค่าตัวของเขานะครับเพียงนะฮะ675,000 นะครับ นี่นะครับก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ยางจะเป็นยางนะครับยี่ห้อเนสเซนนะครับ เป็นยาง all terrain นะครับนะสวยๆดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกันนะครับนะแต่แบบจะเป็นแบบเบาะผ้านะครับ นะเหมือนยกD-Max มาใส่ นะครับในบอดี้ MU-X นะครับนะรายละเอียดต่างๆนะครับ เหมือน D-Max ตัว CD นะฮะตัว Z นะครับผม เบาะจะเป็นเบาะผ้าไม่มีจอตรงกลางมาให้นะครับ นะเป็นเบาะ3แถวแบบนี้เหมือนกันนะครับนะเป็นตัวรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับของ Isuzu Thailand นะครับ ใครสนใจคันนี้ก็จัดมาได้เลยนะครับ 675,000 นะครับ 675,000 บาทนะครับ เครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ได้ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000นะครับ นะครับผม แคปหน้าจอมาได้เลยนะฮะคุณลูกค้า แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ แล้วถัดมานะครับคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นตัว MU-X นะครับ 3.0 DVD นะครับ DVD นะครับ เป็นตัวรถปี 2018 นะสองคันนี้สเปคเดียวกันเลยนะครับ สองคันนี้สเปคเดียวกันเลยนะครับ เป็นตัว 3.0 DVD Navi นะครับออโต้ปี 2018 นะครับ ในส่วนของตัวค่าตัวอยู่ที่ 719,000 นะครับ 715,000 นะครับ นี่เลยนะฮะสีบรอนซ์นะโฉมนี้รุ่นนี้นะครับ ผมมีอยู่ 5 คันนะครับ ผมมีอยู่ 5 คันเลยนะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับนะ เป็นตัวเครื่อง 3.0 177 แรงม้านะครับผม นะก็ภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะนะครับ สีครีมเบาะหนังแบบนี้นะครับ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้6 speed นะครับ มีจอเป็น push start ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็น push start ด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ นะก็เข้ามาดูกันได้เลยนะครับ เข้ามาดูกันได้เลยนะครับ เรามีนะครับอยู่หลายคันนะฮะที่ไม่ได้มาถ่ายก็มีอีกหลายคันนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ คุณลูกค้าสนใจคันไหนนะครับ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ทุกคันนะฮะรถสวยๆทุกคันรถสวยๆเลยนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับนะเป็นรถปลดจากหน่วยงานนะครับ สวยๆเลย นะครับ ก็ใครที่สนใจนะ ทุกคันสามารถออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับตัวรวมพลนะครับ ในส่วนของตัว Isuzu MU-X นะครับ เป็นไงกันบ้างนะฮะคุณลูกค้าที่ผมได้รีวิวนะฮะทั้ง 6 คันนี้นะครับรถยังว่างยังไม่ติดจองเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าชอบคันไหนยังไงนะฮะแคปหน้าจอนะครับ ติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าอย่าคิดนานนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ทุกคันสวยมากนะฮะเลขไมล์เริ่มต้นอยู่ประมาณไม่ถึงแสนหลักหมื่นด้วยนะครับนะแล้วก็ประหยัดกว่าป้ายแดงเยอะนะครับ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับนะออกรถ0 บาทได้เลยนะฮะขอแค่แบบไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่มีล่าช้าเท่านั้นเองนะครับนะชอบคันไหนจัดมาได้เลยนะครับทั้งรุ่นเริ่มต้น 1.9 ไม่ว่าจะเป็น Ultimate นะครับขับ 4 ไม่ว่าจะเป็น Ultimate ขับ 2 ได้หมดเลยนะครับนะฝากด้วยแล้วกันนะครับ สนใจนะรีบติดต่อมานะครับ เข้ามาดูมา test ได้เลยนะครับ เราเปิดทุกวัน นะครับ ก็ฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ SP Car 186 ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแนะนำรถรุ่นไหนนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ ช่องนี้มีแต่รถดีๆนะครับ มีแต่รถสวยๆ คัดคุณภาพเกรด A ให้คุณลูกค้าได้เลือกใช้แน่นอนนะครับนะสำหรับวันนี้ผมมะ SP Center Car ขงเบ้งนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ